โป้งใจฟูมูร้อยแปดนะครับ พาทุกท่านมากราบขอพรขออนุญาตพักอาศัยเป็นการชั่วคราวเพื่อทำกิจการการค้า ณ ศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เจ้าพ่อปึงเถากง เจ้าแม่ปึงเถาม่า เจ้าพ่อใจสิงเยียะ และเจ้าพ่อกวนอูนะครับ เพื่อที่ลูกจะได้มีขวัญกำลังใจนะครับ เปิดทิศเปิดทาง เปิดความเมตตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย รวมทั้งทำกิจใดก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี รวมทั้งขอขมาหากมีสิ่งใดก็ตามที่ลูกทำไป ไม่เหมาะสม รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ลูกหลานก็กราบขอขมาไว้ณที่นี้ และก็กราบขอพรบารมี องค์พระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ศูนย์กลางในจังหวัดบุรีรัมย์ขอท่านเปิดทิศเปิดทางให้ลูกหลานทำการใดก็สำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัย มีชัยเหนืออริศัตรูทั้งหมดทั้งปวง นับจากนี้และตลอดไปด้วยเทอญ